สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับโบตันนะคะ วันนี้เราไปไหนกัน
มาหอศิลป์ปตทค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินแถวรอบๆอะไรนะพระนคร แล้วก็ไปดูริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนคะโบ
อยู่ที่ป้อมพระสุเมรุค่ะ
เราอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่า ฮะไม่รู้ว่าอ่านชื่อป้อมถูกหรือเปล่า นี่เป็นเรืออะไรนะคะ อ๋อเรือนักท่องเที่ยวค่ะ อ๋อเรือปกตินี่แหละ เรือด่วนเจ้าพระยา
เดี๋ยวจะพาไปตรงป้อมพระสุเมรุนะทุกคน
วันมาแล้วหลายเรื่อง
มันขึ้นได้ไหมก็ไม่รู้
มันจะไม่ได้นะ
อ๋อ มันขึ้นไม่ได้ สวยอยู่ ข้างหลังตรงนี้ดูแบบร่มรื่น ที่นี่ดูน่านั่งเล่นมากเลยอ่ะ ดูแบบชิล รู้สึกว่าอยากจะยิ้มมากกว่า เพราะว่า เวลาที่คนอื่นเขาหันมาเห็นตอนที่เรายิ้มอ่ะ มันเหมือนกับว่า อย่างน้อยเขาก็ไม่เห็นหน้าทึนทึกหน้าแบบทึมๆของเราอย่างเงี้ย ใช่ไหม ว่า
แล้ว
ไปแถวสีมาแบบน้องกินอะไรไม่ได้เลย
เย็นตาโฟนี่มันคือปลาหมึก เป็นคนไม่กินเย็นตาโฟ
เรา ต้องลองอีกรอบหนึ่งเพราะว่ารอบนั้นรู้สึกแบบไม่รู้ว่ารีบหรือว่าอะไร
พี่ลองไปคลิก
หรือว่าน่าจะอิ่มเพราะว่ากินหลายอย่าง
ลองคลิกเย็นตาโฟดูดิเผื่อมันจะตามเย็นตาโฟ มัน พูดเล่น แต่ว่ามันอาจจะตามจริงก็ได้นะ
แต่มันน่าจะตามมันตามวัตถุ แต่ว่าตอนเนี้ยย้ายกล้องไปอย่างอื่นไม่ได้ เพราะมันตามหน้าอยู่
ชี้แล้ว
เออไปเย็นตาโฟเลยตอนนี้ไม่เห็นคนเลย คนนี้ เรามากินเย็นตาโฟกันนะคะทุกคนลืมเปิดไมค์อีกแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกแล้ว ไม่สวัสดี ตอนนี้เราอยู่ที่เย็นตาโฟฮ่องเต้ เรามาชิมอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่เรามาชิมรอบที่แล้ว ปีที่แล้ว อู้ กี่ปี 1 ปีผ่านไป ก็ยังเหมือนเดิม เขตพระราชฐาน ตอนนี้เรากำลังไปแถวเสาชิงช้า ไปแล้ว อ๋อ มีขนมหวานด้วย ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ เสาชิงช้า I say goodbye
เสาชิงช้านะคะ แล้วก็วัดสุทัศน์ค่ะ มันจะมีหนังสมัยก่อนน่ากลัวมากเรื่องเปรตวัดสุทัศน์แต่คือมันจะไม่ใช่วัดอย่างนี้นะเพราะว่ามันมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วน่าจะเป็นก่อนพศ2500 ตอนนั้นน่ากลัวมาก รู้ว่าอะไร
หัวเริ่มฟูแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ตรงข้างล่างสะพานปิ่นเกล้า ไม่ได้อยู่บนสะพานแล้ว ก็อากาศเย็นสบายดีค่ะ วันนี้คนอยู่บนสะพานเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกัน เดี๋ยวเราจะให้ดูแม่น้ำข้างหน้านะคะ หวายน่าใกล้มากเลย